ถ่ายแล้ววัน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เฮาออกนาเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ ออกมาเบิ่งนา เฮ็ดฮั้วนาไว้พร้อมพี่น้อง ย่านงัวกิน อุปกรณ์เฮาครบ ใส่เกิบก่อน เฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วนาลูก ไป เฮ็ดฮั้วนาพี่น้อง เพื่อสิฮอด เบิดมื้อแล้วอยู่นี่นะ บ่ได้ไปไส กับบรรยากาศฝนตกใหม่เนาะพี่น้อง เมื่อคืน ออกนากับน้องมีนาเนาะ
ได้มาลูกอะ
ได้คนมาซ่อยเฮ็ดฮั้วมื้อนี้ โอ้ย เฮ้ย
เข้ามาแม่ลูก ย่างมาแม่
แล้วสิซ่อยให้แล้วไวหรือแล้วซ้า บ่ลูก สิมาซ่อยพ่อให้แล้วไวหรือแล้วซ้า
หือ
อยากกินนม
สบายดีแล้ว
อยากกินนม
สบายดีก่อน
สบายดีก่อนจั่งกินนม สบายดี ยิ้มยิ้ม ใช่
แม่ปิดแม่
ทุจ้าเด้
ปิด
ปิดหยัง
แม่
บุญนะ ลูกก็สั่งให้ปิดบุญนะเฮ้ย ทุจ้า ทุจ้า
ตา
อ้าว เฮ็ดอันวังข้ามแล้วว่าเฮ้ยทางนี้นะเฮ้ย ฮะ
สั่งไว้ตะปูใหญ่เอาตะปูน้อยให้เลย บ่ได้เบิกน้ำมันให้ แบบมันเอาให้
มือนี้
แต่กิน
หือหือหือ
แม่
รถไปคนน้อยคนน้อย โอ้ยาน้ำยาน้ำ คนน้อย
มีนา
นี่ เอาลูกปะ
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ หือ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 
เที่ยงกินข้าวเด้อพี่น้องบัดนี้ ฮั้วเฮาก็แล้วล่ะ ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง ยังทันฮอบ ยังอีกน้อยหนึ่ง
ยังฝั่ง
มีนาอยากนอนเลย กินข้าวเด้อพี่น้อง จักมีหยังแหน่ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันว่าจะมีหยังกินแหน่
มีแจ่วกับตำ
อาหารกินอยู่เถียงนาพี่น้อง จักสิมีหยัง
มีแจ่วกับต้ม
ของกินกันพี่น้อง มาเบิ่ง เนี่ยแจ่วกับหน่อไม้พี่น้อง บ่ต้องหลาย ส่ำนี้ก็ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ส่ำนี้ก็ อยากกินข้าวแซ่บพี่น้อง ไปฮู้ว่าอยากกินข้าวแซ่บอยู่ไสเนาะ เอาแจ่ว แจ่วบองก็ติบข้าวไปป่าก็ได้ แซ่บ
แซ่บบ่ลูกถาม
แซ่บลูก แจ่วลูก เผ็ด แจ่ว แจ่ว หมด หมด มดแดงนี่ ตายบ่
บ่ฮ้อนปานใดเนาะ มื้อนี้ฝนตกเนาะคืนนี้
แม่ มดแดงแม่
หือ
แดง
คืนนี้ฝนตกแฮงๆ เนาะ หักบ่เฮิง
มดแดง
มดแดงหยัง
แดง
ในไส
มดแดงแดงนะ
มดแดงๆ ในไสลูก โอ้ย ปืดก้นเลยนะ บ่มีดอก
ไหนลูก บ่หา
มดแดงกับก้น
มันบ่มีนะ
ยุง
นั่งดีๆ ยุง กินเลย กับมะม่วงสุกพี่น้อง
มื้อแลงต่อแล้ววะ มื้อแลงตัดไม้บ่
แซ่บแซ่บ ไม้บ่พอพี่น้อง แลงเขาไปตัดไม้อยู่ดงอีก อยู่โคก
ไปโคกบ่หรือไปดง
โคก มันยังแคมทาง
มันจังแปลนเนาะ
ไปดง นะ
โคกดง
โอ้ หมด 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 หมด
หมดยังมดแดง
หมด อาบน้ำเด้อลูก มื้อนี้เด้อ เปื้อนลูก มื้อนี้พ่อเปื้อนหมด เปื้อนเบิดเลย